สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมมาในหัวข้อที่ชื่อว่าเจาะลึก status ของ Royal Guard หลายๆคนถามเข้ามานะครับใน live stream นะครับว่า status ของ Royal Guard เนี่ยควรจะอัพยังไง ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะว่าเป็นสูตรสำเร็จว่าอัพแบบนี้ดีที่สุดนะ มีแค่บาง stat ที่เป็น recommend ว่าจำเป็นต้องอัพ แต่บาง stat เราสามารถบิวได้ด้วยตัวเอง เรามีความชอบแบบไหนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเจาะลึกทีละ status เลยนะครับ status ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยอาจจะเป็น status ที่เพิ่งรีมานะ เพราะผมเพิ่งจะรีมานะ status แรกเลยนะครับก็คือ strength นะครับ strength เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญของอาชีพตีใกล้ทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าอัพมากแค่ไหนสำหรับผมเนี่ย strength เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น recommend ว่าจำเป็นต้องอัพ 120 ถามว่าทำไมต้องอัพ 120 มี 2 เหตุผลครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะใช้ Tem Strength เพราะว่า Royal Guard ไม่มีรองเท้าไหนจะใช้แล้วครับ ก็คือ Tem Strength เนี่ยนะดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเมื่อเรา strength 120 เนี่ยจะทำ attack เราเพิ่มเยอะนะ ถึงมันจะแรงขึ้นเนี่ยมันก็แรงขึ้นอยู่ แต่มันอาจจะไม่ได้แรงขึ้นมาก ขนาดแบบเหมือนพวกรองเท้าคีที่เขาอัพ luck 120อะนะ แต่ว่าสำหรับสาย Royal Guard เนี่ยมันไม่มีอะไรจะอัพแล้วจริงๆนะครับ ยังไงเราก็ต้องอัพ strength แบบเยอะอยู่แล้วนะเราก็อัพ 120 ไปเลยเพื่อที่จะใส่ Tem Strength อันนี้นะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราจะใส่พวก muff เนี่ยเป็นพวกกระเป๋าหรือ muff ต่างๆนะ ถึงคุณจะยังไม่มีกระเป๋าในวันนี้ หรือว่า muff ทอง muff ดำ muff อะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องอัพ strength นะที่ 90 ขึ้นไปนะครับ 90 ขึ้นไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ Attack 30 นะ ถ้าเป็นกระเป๋านะ แล้วก็พวก muff ทอง ปีกทองอะไรพวกนี้หรือปีกดำอะไรพวกนี้ก็จะบวกแตกต่างกันไปแต่ว่าจะคล้ายๆกันประมาณนี้แหละนะครับ เพราะงั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องอัพ 90 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาไว้คุ้มเนี่ยก็คือ 120 เพื่อของ 2 ชิ้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ AGI นะ AGI เนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันมากเลยว่า AGI เนี่ยควรจะอัพเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายืดหยุ่นอยู่เหมือนกันสำหรับผมเนี่ย AGI ควรจะต้อง 90 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า 90 เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยใส่ muff กระเป๋าเอาอีกแล้วกระเป๋าอีกแล้วเห็นไหมครับ ไม่ใช่กระเป๋าอย่างเดียวเลยนะ ไม่ว่าจะ muff ทอง muff ดำ muff อะไรก็ตามเนี่ย status ที่เราควรจะอัพก็ควรจะต้อง 90 up เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยนะ ถ้าเราอัพ 90 เนี่ยจะได้ APD 8%นะครับ แล้วเมื่อเราบวก 9 เนี่ยจะได้ APD บวก 1 นะ อันนี้เขาแปลผิดนะครับ ถ้าไปดูใน Database ในเว็บ DY เนี่ย APD จะบวก 1 ตรงๆนะ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราอัพ 90 เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ APD 1 ตรงๆเลยนะครับ เพราะงั้นนะถือว่าสำคัญมากนะ แต่อันนี้หมายถึงต้องบวก 9 ด้วยนะ ถ้าแค่กระเป๋าเฉยๆจะได้แค่บวก 8% เฉยๆนะครับ แล้วก็ APD เนี่ย แล้วพอเราใส่กระโปรงกระเป๋าแล้วเนี่ย จากที่ผมบิวมาเนี่ยผม AGI ประมาณ 90 เนี่ย ผมสามารถใส่กระเป๋าเนี่ยแล้วก็กดยาเร่งแดง แล้วก็กดยาเอลิท ยาขวดสีเขียวนะ เราจะสามารถ APD 193 ได้ แล้วก็มีคอร์สฟ้าช่วยด้วยนะครับ เราจะ 193 ได้โดยที่เราไม่ต้องกด Power Boost นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะทำให้เราประหยัดในการลงดันโดยที่แบบเราแทงรัวโดยที่แบบมาแบบฟรีๆเลยนะ กดแค่ยาแดงกับยาเขียวนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ คือมันยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วแต่บิวของแต่ละคนนะ แต่ว่า AGI เนี่ยก็จะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่เขาใส่หูอิมนะครับ หูอิมเนี่ยต้องการ AGI 120 นะครับ เพราะอะไร ต่อหูอิมเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่ยังไงเราต้องเอา 120 เพราะว่าในอนาคตเราจะมีปาก Royal Guard Necklace ปากอันนี้นะครับ ถ้าเราใส่คู่กับหูอิมแล้วเนี่ยจะทำให้บวก Attack เนี่ย ร่วมเกือบ 200 เลยนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราแต่ว่าถ้าเราไม่อัพ AGI เราก็จะไม่ได้นะถ้าอัพแบบผมที่อัพแค่ 90 เนี่ยมันจะไม่ได้เลยนะ มันต้องอัพ 108 แล้วก็ 120 ตามลำดับนะ มันถึงจะได้บวก Attack เยอะมากๆนะ เพราะงั้นเนี่ยนะ ถ้าคิดจะใส่หูอิมแล้วก็ต้องอัพ AGI 110 นี่คือข้อเสียหนึ่งของการใส่หูอิมนะครับ แต่ถ้าใส่หูอิมไม่เฉยก็ไม่ต้องก็ได้นะ มันก็บวก Banishing Point 20%เฉยๆก็โหดอยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะเอาไว้สุดเนี่ยก็ต้องอัพ AGI 120 นะครับนะเพราะงั้น AGI นี่นะ มันสามารถบิวได้ตาม APD นะ ยังไงเราก็ต้องพยายามทำให้ได้แล้วก็3ไม่ได้นะดังนั้นเนี่ย 90 ถึง 120 นี่คือค่าที่เหมาะสมนะครับ ต่อไปก็คือ VIT นะครับ VIT เนี่ย คุณสมบัติของ VIT เนี่ยเราจะพูดเจาะลึกนิดนึงเป็น status ที่คนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะ VIT 1เนี่ย จะได้ HP 1% นะครับ และก็ได้การปั๊มเนี่ยแรงขึ้นอีก 2% นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกันใบนะทุกๆ1นะจะได้ 1%ถ้าเรา VIT 100ก็จะกันใบ้ 100%เลยนะ กันมึนด้วยนะมึนด้วยกันมึนด้วย 100%เหมือนกัน VIT เนี่ย ถือว่าเป็นค่าที่ คุ้มค่าสำหรับ Royal Guard มาก เพราะเราจะปั๊มแรงขึ้น อย่างที่ผมบอกว่า VIT 1เราจะได้การปั๊มแรงขึ้น 2%ใช่ไหมครับ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดการปั๊มในการลงดันตีบอสต่างๆเนี่ยแล้วปั๊มแรงขึ้นเนี่ยมันจะประหยัดขึ้นเยอะเลยนะ อย่างที่ใครเคยดู live stream ผมบ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าผมปั๊ม yellow นะ เป็นอาชีพเดียวที่ปั๊ม yellow ได้อย่าง easy สบายใจนะ อาชีพอื่นก็ปั๊มไม่ค่อยขึ้นนะ แต่แล้ว Royal Guard เนี่ยปั๊ม yellow ได้เหมือนกับปั๊ม white นะ คนอื่นเขาปั๊ม white เนี่ยจะแรงเท่ากับ yellow ของ Royal Guard เพราะว่ามันมี skill ช่วยแล้วแถมเรามี VIT ที่เยอะนะ เพราะงั้นเนี่ย VIT เนี่ยเป็นค่าที่ยืดหยุ่นเหมือนกัน อย่างผมเองเนี่ยผมจะอัพ 90 เพื่อจะเอาโบนัส stat ของกระเป๋า อีกแล้วนะ ส่วนใหญ่ stat เนี่ยจะเกิดจากของในตัวเรานะ เพราะงั้นเนี่ย VIT 90 นะจะได้กันไร้ธาตุทั้งหมด 5 เปอร์บวก9บวก9เอก5เปอร์เป็น 10 เปอร์นะ มัฟกระเป๋าก็เหมือนกัน มัฟกระเป๋า ไม่ใช่มัฟกระเป๋า มัฟทองนะมัฟปีกทองนะแล้วก็มัฟปีกดำเนี่ยก็ต้องใช้ VIT ที่ประมาณ 90 ถึง 100 เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องอัพ VIT อยู่ดีนะ แต่ว่านิดนึงก็คือสำหรับคนที่ใส่หูอิมเนี่ยยังไงเราต้องลด VIT ลงนิดนึง ไม่งั้นเนี่ย status เราอาจจะไม่พอนะเพราะเนี่ยถ้าใครใส่หูอิมเนี่ย ก็ต้องรับสภาพที่ VIT เราอาจจะไม่ได้อัพถึง 90 นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ใส่หูอิมนะเราจะมี stat เหลือมาลง อย่างน้อยๆควรจะ 90 ขึ้นไป แต่ไม่ 90 ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า status การอัพ VIT เพื่อป้องกันไร้ธาตุเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับเราเยอะแยะมากมายนะแค่ทำให้เราถึกขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ไหนๆเราก็ใส่กระเป๋าแล้วนะเราก็เอาให้คุ้มก็ต้องเอา status ให้มันเข้ากระเป๋านะครับ ต่อไปก็คือ INT นะครับ INT เนี่ยก็เป็นข้อถกเถียงเหมือนกันว่า ควรจะอัพเท่าไหร่นะ สำหรับผมแล้วเนี่ย INT เนี่ยตอนแรกผมก็มองไม่เห็นคุณค่ามันเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมเริ่มเห็นคุณค่ามันแล้วเพราะว่าเราต้องการที่จะ คือเราตอนแรกเราผมเนี่ยจะถ้าใครดู live stream ผมเนี่ยผมจะอัพ luck เยอะใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมกำลังชั่งใจว่าผมจะเปลี่ยน luck เนี่ย ลด luck ลงมาสักหน่อยเนี่ย มาอัพ INT นะครับ <coughs> เพราะว่า INT เนี่ยนะมันทำให้เราเนี่ยปั๊มแรงขึ้น ผมมองเรื่องการคุ้มค่าในอนาคตนะผมว่าผมจะอัพ INT สัก30ขึ้นไปนะ30กว่าๆเนี่ยกำลังสวยนะแล้วแต่บิวแต่ละคนนะ30กว่าๆกำลังสวยมันทำให้เราเนี่ยปั๊ม SP เนี่ย ได้ แรงขึ้น แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเราก็ดูด SP อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยผมจะใส่ไลเวิร์ดไปได้อีกนานแค่ไหนนะเพราะว่าอนาคตผมอาจจะต้องใส่หมวกที่มันแรงๆไปเลยเงี้ยแล้วก็ ใช้การปั๊มในการที่จะตีมอนนะแต่ก็ยังไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะแต่ผมก็เลยว่าจะอัพ INT ไว้ก่อนเพื่อให้ Max SP เรามากขึ้นแล้วก็ปั๊ม SP ได้ ประหยัดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าทุก INT หนึ่งเนี่ยจะทำให้เราปั๊ม SP เนี่ยมากขึ้น 1% นะถ้าเรา อัพ INT ประมาณ30บวกๆเนี่ยสมมติตีว่า35เนี่ย เราจะปั๊มแรงขึ้น 35% มันก็ทำให้เราประหยัดขึ้นนิดหนึ่งนะ และอีกข้อดีของ INT อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันอยู่ในสูตรของ skill หลบเวทนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมอัพ luck เยอะเนี่ยเพราะว่าใจจริงผมอยากได้ skill หลบเวทให้มันหลบประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าสูตรของการอัพ luck เนี่ยจะทำให้เรา หลบเวทเนี่ย ได้มากขึ้น แต่ว่าความจริงแล้วสูตรนั้นอ่ะมันสามารถใช้ INT ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นทั้ง INT ทั้ง luck จะทำให้เราหลบเวทมากขึ้นนะครับเพื่อเตรียมตัวลงแลบ5นะเพราะงั้นนะ INT เนี่ยถือว่ามีคุณค่า2ทางเลยทั้งการประหยัด SP แล้วก็เรื่องการหลบเวทนะครับ skill หลบเวทของ Royal Guard นะ ต่อไปก็คือ DEX DEX นี่ก็ ถือว่าเป็นค่าที่สำคัญของ Royal Guard มาก ๆ เลยนะ คืออาจจะมองว่า DEX ความจริงมันเป็นของ นักธนูไม่ใช่หรอ คนที่ใช้ ธนูไม่ใช่หรออะไรใช่ไหมครับ แต่ Royal Guard เนี่ยจริงๆ DEX เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า Royal Guard เนี่ยไม่ใช่อาชีพตีติดคิ นึกออกไหมครับ อาชีพที่ตีติดคิเนี่ยเขาไม่ได้สนใจ DEX อะไรมากมาย เพราะว่าเขาตีโดน 100%นะ แต่ Royal Guard เนี่ยต้องการฮิตที่เยอะนะ ต้องการฮิตเนี่ยที่เยอะ เพราะงั้น DEX เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยตีโดนนะ เพราะว่าเราไม่มี skill ติดคินั่นเอง ต่อให้เราตีแรงแค่ไหนนะ ตีแบบหลักแสนก็ตามนะ ตีไม่โดนก็เท่านั้นนะ เพราะงั้นเนี่ย DEX เนี่ยถือว่าเป็นค่าที่สำคัญ บอสหลาย ๆ ตัวเนี่ยเราจะตีไม่โดน เช่นบอสเบอร์ซิบัฟเนี่ยที่มีฮิต ที่มันต้องการฮิตถึง 570 เยอะมาก ๆ นะ การที่จะทำให้ฮิต 570 ได้เนี่ย ต่อให้ DEX 100ยังไปไม่ถึงเลยนะ ต้องกด power boost ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เป็นปลายทางอะไรอีกที่หนึ่งก็คือ lab 5นะครับ ก็คือตัวกิโยนะ ตัวกิโยใน lab 5เนี่ยต้องการฮิตที่พอๆกับเบอร์ซิบัฟนี่แหละประมาณ 565 นะครับ มันต้องการฮิตที่สูงนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวที่จะอัพ DEX ที่เยอะนะ ค่าขั้นต่ำที่ผมแนะนำก็คือ DEX ที่ 90 นะครับ 90 เพราะอะไร ก็ เข้าเรื่องกระเป๋าอีกแล้วนะ กระเป๋าเนี่ยนะ DEX 90 เนี่ยถือว่ามี Impact ที่สูงที่สุดของกระเป๋า หรือแม้กระทั่งปีกทอง ปีกดำก็ตามนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรา DEX 90 นะ จะทำให้เราเนี่ยตีไกลแรงขึ้น 5 เปอร์นะ แล้วถ้าบวก กระเป๋าบวก 9 เนี่ย จะทำให้เราตีไกลแรงขึ้นเป็น 10 เปอร์ จะทำให้เรา banishing point เนี่ยตัว BP เนี่ยแรงขึ้น 10 เปอร์นะ จากสมมติเราแทงทีละ 30,000เนี่ยจะกลายเป็น 33,000 ถือว่ามีผลเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น DEX เนี่ยเป็นค่าที่จำเป็นยังไงก็ต้องอัป DEX 90 ขึ้นไปนะ นอกจากจะได้ฮิตเพิ่มแล้วเนี่ยยังตีแรงขึ้นอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ถึงอย่างที่บอกว่า บางคนอาจจะยังไม่มีกระเป๋าใช้ ก็ยังจะเป็นต้องอัพอยู่ดี เพราะยังไงคุณก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยแล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้ใช้กระเป๋าในอนาคต ถ้าใครดู live stream ผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็ไม่มีกระเป๋าแต่แรก ค่อยๆเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้กระเป๋าบวก9มาในครอบครองได้ แล้วก็สามารถเอา stat ที่ผมอัพเนี่ยมาใช้กระเป๋าได้แล้ว โดยที่ผมอัพมาก่อนที่จะใช้กระเป๋าด้วยซ้ำใช่ไหมครับ นะเพราะงั้น DEX นี่ก็สำคัญ แต่ว่าที่ผมเลือกเนี่ยผมจะอัพ DEX 100 เพราะว่าเราต้องการฮิตที่เยอะนะ 90 กับ 100 เนี่ย มันใช้ point ในการอัพ status อะ ไม่มากนะครับ แต่ถ้า 100 ขึ้นไปเนี่ยจะใช้ status ที่ 9 กระโดดเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยการอัพ 90 ไป 100 เนี่ยถือว่ายังมีความคุ้มค่าอยู่นะ ผมจะอัพผมงั้นผมคิดว่า 90ถึง100กำลังดี เกินนี้ไม่โอเคนะครับ Status สุดท้ายก็คือ luck luck เนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็น status ไร้ประโยชน์นะบางคนมองว่ามัน เราไม่ได้ตี cri เราจะเอาอัพ luck ไปทำไมนะแต่ luck เนี่ยนะความจริงแล้วเป็น status ที่ดีมากๆนะ โหดมากๆมันเป็นเหมือน status ที่บวกเราทุกอย่างในตัวเราเลยนะครับ luck เนี่ยโอ้โหถ้าพูดเรื่องประโยชน์นะคือแบบ ยาวนะแต่ผมจะพูดให้สั้นๆทีละอย่างเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคือ luck เนี่ย ทุกๆ luck 3มันจะได้ฮิต1นะครับนึกภาพง่ายๆว่าทุกๆ luck 3จะเหมือน DEX 1เพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติเราอยากได้ฮิตเพิ่มเนี่ย เราจะบวก DEX ไปอีก10สมมติว่าเรา DEX 100แล้วเนี่ยจะบวก DEX ไป110เนี่ยมันใช้ point ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะเราสามารถเอา point นั้นน่ะมาอัพ luck เนี่ยโอ้โหเยอะเยอะมหาศาลเลยแต่แล้วได้ฮิตมากกว่าที่ไปอัพ DEX 10อีกต่างหากนะเพราะงั้นนะการอัพ luck เนี่ยจะช่วยทำให้เราฮิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะทุก luck 3ได้ฮิต1นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การอัพ luck เนี่ยทุกๆ luck 10เนี่ยจะได้ perfect dodge 1นะครับอาจจะมองว่าดูไม่ค่อยมีคุณค่านะแต่ถ้าสมมติเราอัพ luck สักสมมติเรามี luck สัก80เราจะได้ perfect dodge บวกจากเนี่ยเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยทุกคนในตัวเราจะมี 1 อยู่แล้ว perfect dodge ค่านี้นะ แต่ว่าถ้าเรามี 8 เนี่ยก็จะกลายเป็น 9% มันจะเหมือนว่าเรามีเนี่ย การหลบการตีธรรมดาของมอนตลอดเวลาเนี่ย 9% เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นในแบบที่เรา คือแบบเราไม่รู้สึกนะเราไม่รู้แล้วว่ามันติดเมื่อไหร่นะเราก็ต้องมองเองนะมันจะขึ้นที่หัวว่า lucky นะแต่สมมุติว่าถ้าบอสตีทีละ 3,000 เนี่ยแล้วถ้ามันตีติด lucky ไปทีหนึ่งเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเราหลบ damage 3,000 นั้นไปได้เลยนะเพราะเนี่ยมันอยู่ติดตัวเราถาวรตลอดเลยนะเพราะงั้นนะการอัพ luck เนี่ยช่วยเรื่อง perfect dodge ยังไง Royal Guard เนี่ยก็ต้องแทงมอนบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมทั้งแทงบอสแทงลูกน้องบอสหรือแม้กระทั่งแทงมอนในดันต่างๆมันในการอัพ luck จะช่วยทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นในด้านการหลบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ cri นะประโยชน์อย่างที่3ของ luck นะครับก็คือเราได้ cri ที่เพิ่มมากขึ้นถามว่า cri จำเป็นกับ Royal Guard ยังไง อย่างถ้าใครเคยดู live stream ผมเนี่ยผมจะกำจัดบอสไอ้พวกที่บอสมันชอบใช้ skill AGI Up เนี่ยแล้วเราตีไม่โดนเนี่ยการที่บอสใช้ AGI Up เนี่ยนะ คือเราจะไม่มีวันตีมันโดนเลยไม่ว่าคุณจะฮิต800ฮิต1,000ก็ตีไม่โดนนะครับสิ่งเดียวที่จะตีโดนได้คือการตีติด cri นะครับ การตีติด cri เนี่ยสำหรับ Royal Guard ถ้าจะให้ไปแทงรัวๆเนี่ยก็ตีไม่แรงใช่ไหมตีหลักพันนะ แต่ว่าผมจะใช้ skill นี้ Exceed Break นะเลเวล1ใช้คู่กับ Hunting Spear ง่ายๆไม่บวกก็ได้นะถ้าใครไปดูนะผมก็สามารถทิมได้ทีละแสนได้เหมือนกัน การทิมให้มันติด cri เนี่ยทีละแสนเนี่ยมันทำได้นะเพราะเนี่ยแต่ว่าเราต้องอัพ luck เนี่ยเพื่อให้มันติด cri ไงถ้ามันไม่ติด cri เนี่ยมันก็จะไม่โดนใช่ไหมเพราะงั้นไอ้พวกบอสที่มันใช้ AGI Up เนี่ยเลือดมันเหลือนิดเดียวแหละเพราะงั้นนะผมใช้ Exceed Blade เนี่ยไม่เกิน3ครั้งทุกตัวตายหมดนะสมมติจิ้มทีละสักไม่ถึงแสนอ่ะสัก 80,000 นะ จิ้มทีละ 83,000 ทีมันก็ 240,000 แล้ว ส่วนใหญ่ 240,000 เนี่ยคือบอสเลือดติ่งๆมันก็จะตายพอดี เพราะว่าบอสมันไม่ได้ใช้แต่แรกนะครับบอสมันจะใช้ตอนที่มันใกล้ตายแล้วเลือดเหลือ 10% ของ HP ทั้งหมดมันนะมันถึงจะใช้ skill AGI Up นะ เพราะฉะนั้น luck นี่ก็ช่วยได้ในเกี่ยวกับเรื่อง cri นะ แล้วประโยชน์อย่างที่4นะโอ้โหประโยชน์ของ luck นี่มันเยอะมากๆนะ ประโยชน์อย่างที่ 4 ก็คือ skill หลบเวทของ Royal Guard นะ หลบเวทของ Royal Guard เนี่ยนะ ค่า luck และค่า INT เนี่ยมาบวกกันเนี่ยจะมาเป็นสูตรในการหลบเวท skill หลบเวทของ Royal Guard เนี่ยพื้นฐาน base พื้นฐานเนี่ยจะสามารถหลบได้ 5% อยู่แล้ว แต่ถ้าเราอัพ luck กับ INT เนี่ยรวมๆกันได้ประมาณสัก 90 ถึง 100 เนี่ย เราจะหลบเวทได้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะมันเหมือนเรามี golden อยู่ในตัว นะมันทำให้เราเหมือนแบบถ้า golden เนี่ยหลบได้ 100% ใช่ไหมครับแต่เราอัพ luck และ INT เนี่ยแล้วเราใช้ skill เนี้ยจะทำให้เราหลบเวทได้ประมาณ 20% 20 กว่าเลยนะประมาณ 23-24% นี่แหละครับ ก็ทำให้เรา tank บอสต่างๆที่ใช้ Water Ball tank บอสต่างๆที่ใช้ Lord of Vermilion ทั้งหลายเนี่ยแรงๆเนี่ยหลบไปได้ทำให้เราแบบมีชีวิตรอดได้ในการตีบอสจนตายได้นะ แล้วก็ในอนาคตเราจะมีแลบ5ใช่ไหมครับแลบ5ตัวที่โหดที่สุดในแลบ5เลยนะก็คือตัวที่ชื่อว่า KK นะชื่อเล่นมันนะ มันคือตัว Warlock นะ Warlock ที่มันใช้เวทใส่เรานะ แล้วมันจะ Water Ball มันจะมีเวททุกธาตุเลย ถ้าเรามีหลบเวทเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหลบเวทไปได้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะได้ยืนแทงมันจนแล้วก็พอเรายืนแทงมันแล้วเนี่ยแล้วเราก็แทงมันจนมันตายได้ แต่ถ้าเรายืนไม่ไหวเนี่ยเราก็จะสู้มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการหลบเวทเนี่ยก็มีส่งผลช่วยเราหลาย ๆ อย่างเรื่องการตีบอสในการลงแลบ5ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น luck นี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างมากๆ ประโยชน์อย่างที่5โอ้ประโยชน์ luck นี่มันเยอะจริง ๆ นะ ประโยชน์อย่างที่5นะก็คือมันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ติด curse ครับ คือทุกๆ luck หนึ่งจะทำให้ลดโอกาสติด curse เนี่ย1%นะครับแล้วก็เราก็ลดเวลาการติด curse ด้วยนะแต่ที่ผมเคยอัพ luck ประมาณ 90 เนี่ยโอกาสติด curse เนี่ยแทบไม่มีเลย ต่อให้ติดเนี่ยก็ติดไม่ถึง 2 วินึกออกไหมครับ ติดถึง2วิเราก็จะสบายเรื่องการที่เราจะต้องมานั่งหาน้ำมนต์ในการมาแก้นะครับเพราะว่าสล็อตการใส่ของเนี่ยสล็อตคีย์ลัดข้างบนเนี่ย ปกติแล้วผมใส่เนี่ยจนเต็มเลยนะผมไม่เหลือที่ให้ น้ำมนต์อีกแล้วนะหรือถ้าจะให้คนรวยก็ใช้ Panacea ใช่ไหมแต่ Panacea มันแพงนะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้แค่ ยาเขียวนะยาเขียวกันใบ้นะครับเพื่อที่จะได้เราจะได้แบบว่า ใช้ยาเขียวขวดเดียวเนี่ย แก้ได้ทั้งใบ้ทั้งบอดแต่มันแก้ curse ไม่ได้ไงเพราะงั้นเนี่ยแล้วเรามี luck เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยติด curse เราก็จะไม่ได้ต้องมานั่งพกน้ำมนต์นะครับ เห็นไหมครับว่า luck เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับ เพราะเนี่ย luck นี่เป็นค่าที่ เหมาะสมในการอัพนะแต่ค่าที่เหมาะสมนั้นแต่มันเป็นค่าที่พูดยากมาก แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อย่างผมเนี่ยเท่าที่ผมคิดเนี่ยอย่างน้อยๆเราควรจะมี luck สัก 70-80 เพื่อเราจะได้มีฮิตที่เพิ่มมากขึ้นประมาณสัก 20-30 นะแล้วก็ได้เรื่องการหลบเวทหรือได้เรื่องการคินะครับ นะอย่างที่ผมเคยอัพเนี่ยผมอัพถึง 90 ใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมเนี่ยตอนนี้ผมตั้งใจว่าผมจะลด luck ลงสัก 10 หน่วยนะเหลือสัก 80 มาอัพ INT นะเพื่อเหตุผลข้างต้นที่ผมพูดไปแล้วนะเพราะนะก็ ถือว่าเป็นค่าที่ ยืดหยุ่นได้นะแล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์แต่ละคนนะครับ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับกับการอัพ status ของ Royal Guard นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ในช่วงนี้นะครับที่กำลังมีรี status ฟรีนะ เราก็สามารถเอาไอเดียที่ผมให้ไปนะไปอัพ status เป็นของตัวเองนะครับเราสามารถยืดหยุ่นได้ตามความต้องการของเรานะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ